เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดัก Knight นะครับผมก็เนื่องจากว่า map นอตหิมะเนี่ยมี Knight เยอะเกลื่อนกลาดไปหมดนะทุกคนก็มีทั้ง Knight ที่เป็นแล้วก็อาจจะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างที่แบบว่าอยากเล่น Knight นะทุกคนนั่นแหละครับเราจะมาหากินตามช่องโหว่นี้นะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยจะเล่นสไตล์ดักนะทุกคน ก็จะเป็นการดักแบบว่าลายเดิน Knight หรือว่าการไปรอแจมเป็นมือที่สามนะทุกคน เนื่องจากว่าประชากรเราเนี่ยมีจำกัดนะ เพราะว่าเราไปเล่นแค่สองคนนี้นะทุกคนกับแฟนผมนะ และที่สำคัญเนี่ย ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี รองของผมที่เอาไว้เล่น Knight โดยเฉพาะนะทุกคนก็ผมก็เพิ่งไปซื้อ Knight แล้วก็ปลดยุทธมาทุกคนนี่เลย พร้อมใส่ครับไม่โคตรเท่แล้วก็เซตที่ผมเอาไปคนก็จะเป็นเซตอ่าประหยัดนะทุกคนก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่ายังไงก็โดนสองเม็ดตายทุกคน แล้วก็ไปพร้อมกับปืน เอ็ม เค ทุกคนที่เอาไว้ยิง Knight นะ โอเคกระสุนที่ผมเอาไปก็เป็นกระสุนห้าทุกคน ถ้าไม่ใช่เกราะหกก็สองเม็ดตายอยู่ดีนะทุกคน ถ้าเป็นเกราะหกก็ประมาณ สามสี่ เม็ดนะ แล้วก็เอากระเป๋ารัดไปเพื่อใส่ปืนนะทุกคน มันก็จะใส่ เอ็ม เค ได้พอดีนะ ถ้าถอดเก็บเสียงออก โอเค เซตก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะ และก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมขอแนะนำร้าน wizard gaming บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย เติมง่ายผ่าน ยู ไอ ดี ที่มาพร้อมกับ rate ราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยทุกคน อย่างเซฟสี่ช่องเนี่ยราคาเพียง เจ็ดสิบห้า บาท และเซฟหกช่องเนี่ยราคาเพียง สองร้อยเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม อย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอ้โห แล้วเกิดกลาง map ทุกคน สวยละ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันดีครับนี่ แต่ถ้าอยู่นี่ก็จะโดนหลังมานะ ฝั่งสี่สาม ทีนี้ก็วิ่งมาแน่ แต่ว่าไอ้ตรงข้ามเราเนี่ยมันเกิดหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจอ่ะ เธอระวังนะ ยิ่งเป็น Knight ด้วย สวยทุกคน เกมนี้ก็เจอ Knight ร้อยฮะ ผมอยากไปไฮแต่ทุกคน แต่กลัวไอ้ที่นี้มันจะดักเราพอดีอ่ะ เดี๋ยวลองวิ่งวัดใจไปก่อนแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่โดน หุ้ย เธอเธอมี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 แต่แล้วมันเกิดนี่จริงทุกคน แล้วมันก็วิ่งเข้าไฮเลย หรือไม่ก็ถ้าผ่านหน้าไฮก็อาจจะโดนเรานั่นแหละ เฮ้ย ผ่านหน้าไฮจริง บอดหน้าไฮไม่มีสักตัวเลย แสดงว่ามันวิ่งลายนี้ เฮ้ย เจอเจอเธอเธอไหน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  อุ้ย ยิงไม่ทัน ชิบหายแล้ว จะโผล่มาปาดปะวะ ไม่น่ามานะ เพราะมันเป็น เอ็ม เค ทุกคน เพราะมันได้ยินเสียง เอ็ม เค มันก็น่าจะไม่กล้าโผล่ละ เพราะเขาไม่คิดว่าเรามีตัวเดียวนะ คิดว่าเรามีเป็นตี้เลย มันจะเข้าในไปแล้วป่ะเมื่อกี้ ตรงกำแพงแตก เดี๋ยวเรารีบวิ่งตัดไปนะทุกคน เดี๋ยวจะได้ดักปาดนะ ตึกนี้เจอหรือเปล่า อุ้ยรอยเท้า อุ้ยมีศพ แล้วเขาวิ่งลายในไฮอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องติด อันนี้อะไร บอทนี่ไงบอทเอาเลือดไป จะเข้าอุ้ยข้างในมีเธอเธอเธอมีมีมีข้างในเป็นไนท์เป็นไนท์เป็นไนท์ โอ้โหไนท์เข้าไฮทุกคน น่าจะไปแวะเปิดเซฟสองแสนนะทุกคนนี่ไงข้างบน เฮด โฟร์ ครับตัวนี้อาจจะเป็นเพื่อนกับตัวที่เราปาดไม่ตายนะทุกคนยิงไม่โดนด้วยซ้ำนะ เหมือนจะกำลังออกมาว่ะทุกคนเฮ้ย มาจริงมาจริง ที่สวยเดี๋ยวเรารอปาดฟรีนะทุกคน เฮ้ย มันย่องทุกคนมันย่องมันย่อง เฮ้ยเช็คแบ็กซะด้วย น่าจะอยู่ตรงนี้เลยทุกคน ข้างหน้าผมเนี่ย มันย่องไปข้างหน้าแล้วทุกคน เหมือนมันจะโผล่อะ เฮ้ย เอ้า โอ้โหย่องมาอย่างนี้ แล้วใครวิ่งมาไปเลยทุกคนยิงไม่ทัน สวยนะผม โอเคหุยยิงดักเมื่อเมื่อกี้เจอปะวะ หน้าต่าง โอ้โหไม่ทันทุกคนตัวนี้ เสียดายแต่ว่าตัวนี้ในหรือเปล่าหุยข้างหน้ามา ตัวนี้เป็น เฮด โฟร์ ทุกคน ข้างหน้าก็มา อยู่ข้างๆนะ จะเข้านี้เปล่าวะ เข้าไหม ลุ้นจัดทุกคนถ้ามาก็คือได้ฟรีแล้วเนี่ย โอ้โหไม่มาทุกคน วิ่งตามขอบกำแพงไปนะ น่าจะเข้าตรงกลางตึกแทนนะทุกคนตัวนี้ แต่มันเป็นตี้ใหม่ไม่ใช่หรอวะ ต้องบวกกันดิ น่าจะชนนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปในไฮโดนแน่อุ้ย เอ็ม เก้าเก้าห้าทุกคน สวยจัดฮะ เดี๋ยวเรารีแม็กพร้อมกันทุกคน เฮ้ย มันจะมาอีกตัวป่ะทุกคน ผมว่าชัวร์ตี้ใหม่ชัวร์เนี่ยมาแล้ว ผมอยากออกไปปาดมากเลยแต่กลัวมันแบบว่ามาไม่ครบตีแล้วแบบมันมาพอดีอ่ะทุกคนตัวที่สามมาพอดีผมไปออกไปปาดเนี้ย ผมโดนแน่ เนี่ยจริงๆผมอยากใส่นะแล้วก็ออกไปปาดมากเลย น่าจะยิงฟรีเลยทุกคนตอนนี้ ตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะ แต่ไม่ได้ทุกคนมันยังไม่ครบตีนะตอนนี้ก็รอมาพักใหญ่ๆแล้วทุกคน ยังไม่มีวี่แววจะตีกันเลยตีนี้ เฮ้ย แต่นี้น่าจะคนนะทุกคน เฮ้ย มีเสียงตีกันทุกคนแต่ว่าตัวนี้ก็มา ผมอยากออกไปปาดจัดเลยแต่ว่าข้างในก็ยังมีคนนะทุกคน เสียงเมื่อกี้ยิงกันตรงหน้าไฮนะทุกคนเพราะว่าแฟนผมเนี่ยอยู่ตรงรถเมล์หน้าไฮเลยผมให้ไปนอนอยู่ตรงนั้นนะแต่ด้านมิตี้ไนท์มาบวกกันตรงนั้นพอดีตอนนี้ก็แฟนผมก็อยู่ท่ามกลางดงทีนนะทุกคน เฮ้ยมาแล้วทุกคน เฮ้ยเปิดประตู ข้างบนหรือข้างล่างวะโอ้โหแล้วหน้าไฮเดือดจัดทุกคน ตัวนี้เหมือนจะอยู่ข้างล่างนะ เปิดเซฟหรอ เอาดี อ๋อเหมือนจะส่องตรงหน้าต่างข้างในนะทุกคน มันจะมีหน้าต่างให้ส่องอยู่นะ เฮ้ย ออกไปแล้วทุกคน มาไหม เหมือนจะไม่มาทุกคนวิ่งออกไปละ โอ้โห รู้เยอะซะด้วยตัวนี้ออกไปละเธอระวังนะมันไปหน้าหาละ อย่าโผล่ตรงรถเมล์นะ เหมือนจะวิ่งไปข้างนอกเลยว่ะทุกคน ข้างนอกแบบข้างหน้ากำแพงเลยนะ อุ้ย สองตัวว่ะทุกคน สองตัวนี้ไนท์ชัวร์ ผมอยากโผล่ไปส่องมากเลยทุกคน โอเคผมคิดออกละตรงนี้น่าจะส่องได้ทุกคนตรงระเบียงนะตอนนี้ไม่สนอะไรแล้วครับ ผมจะส่อง จังหวะนี้ผมต้องได้ส่องอุ้ยเจอเจอเธอ เปิดเลยละกันโอ้โหไม่ตาย ชีพแล้วทุกคน สวยแล้วผมเปิดไม่ตายฮะ โอ้โห first shot ในการคุม เอ็ม เค ทุกคน ยังไม่ถนัดทุกคนไม่เข้ามือฮะเดี๋ยวเก็บไหนก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมเล่นไปเรื่อยนะทุกคน ตรงนี้เขารู้ละเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนจุดละ ตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาดักนะทุกคนมานั่งดักที่เดิมเลยเพราะว่าเราเนี่ยมีทางออกหลังไฮนะทุกคนใช้ dog tag สองชิ้นนะ ผมก็เลยว่าจะนั่งดักยาวไปเลยทุกคนเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีการปะทะกันน่าจะมีศพให้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวอย่างน้อยเราก็อาจจะได้เข้าตอนเขาเก็บของหรือไม่ก็ถ้าเขาไปแล้วยังไงเราก็เอาแค่เซตแล้วก็ไปออกหลังไฮก็ได้ทุกคนปืนกระบอกนี้ก็สองแสนแล้วนะแบบว่าถ้าไม่เจอเขาทุกคนก็ถือว่ารีเกมไปเลยนะ เฮ้ย ทุกคน เหมือนจะยังอยู่อ่ะ อุ้ยสิบเจ็ดนาทีแล้วยังเหลือเฉยเลย ผมนึกว่าวิ่งไปออกแล้วนั่นเนี่ย เหมือนจะอยู่ข้างหน้าเลยนะทุกคนเพราะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหยียบหญ้านะ ถ้าข้างในจะเป็นเสียงเหยียบปูนนะทุกคน เอาไงดีวะจะใส่ไหนออกไปปาดเลยดีป่าวะ แต่มันยังเหลือตัวเดียวอยู่ทุกคนเห็นตัวเดียวนะ ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนหรือเปล่า ไปแล้วทุกคน โอเค ผมตัดสินใจละ ผมใส่ไหนเลยแล้วกันน่าจะได้ยิงหลังเขาฟรีนะทุกคน จังหวะวิ่งไปอาจจะเห็นเป็นคลื่นบอทก็ได้ ผมว่าจะเป็นงั้น ไป จ้าเอ๋โอเคตรงนี้ไม่เจอแสดงว่าอยู่ข้างนอกทุกคน จะออกข้างนอกดีป่าวะ เสี่ยงไปว่ะเดี๋ยวผมโดดดูตรงนี้แล้วกัน ไม่เจอเลยทุกคน เฮ้ยจะบอกนะว่าไม่ทัน แล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนวะ ไม่เจอเฮ้ยหลังมานี่ไงเพื่อนเขา สวยทุกคน ขอหลบก่อนโอเค หลบเข้าข้างในก่อน โอเคหวังว่าจะเห็นขึ้นและสงสัย เหมือนกับเรา ไหนอะ ยังไม่โผล่ทุกคน เฮ้ย เจอ โอเค ตีตีไหนตีไหนตีไหนปืนยาวๆกระเป๋าใหญ่ น่าจะกระเป๋าโจโจเมื่อกี้ ไม่ใหญ่มาก ขอยิงเหลี่ยมนี้แล้วกัน อุ้ย เธอ ตายหนึ่งตายหนึ่ง เหลืออีกเหลืออีก อยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพง ตัวนี้มาจากไหนวะทุกคน ผมมาเก็บในเพื่อนหรือเปล่าในข้าวหัวเลยตัวเมื่อกี้ ไม่โผล่อ่ะ เออเธอปาระเบิดก็ดีนะ ปาเลยปาเลย สวย สวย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  เดี๋ยวเราอ้อมนะทุกคน จังหวะที่แฟนผมปาระเบิดไว้ เพราะว่าปาระเบิดกดไม่ให้เขาเอ่อเก็บในเพื่อนนะทุกคน จังหวะนี้เราก็จะอ้อมฮะ นี่เลย มุมสวยๆทุกคน ผมแนะนำเลยหน้าไฮนะ ถ้าจะดักไนท์เนี่ยผมแนะนำเลยมาอยู่ในไฮทุกคน เราจะได้ยินเสียงหมดเลยนะ ตั้งแต่เขื่อนหรือว่าตรงเขากระดูกทุกคนเราจะได้ยินเสียงนะ ตัวนี้ไปไหนแล้ววะ เออผมว่าอยู่มุมนี้แหละ เดี๋ยวปาใช่แหละ เปิดจุด ไม่เจอว่ะ ไปไหนแล้ววะ เธอ ไปไหนแล้ว โอเค นายยังคาอยู่นะ หรือเมื่อกี้ผมปาไม่โดนวะทุกคน เดี๋ยวปาใหม่แล้วกัน เอาออฟเลย จะไม่ขยับจริงเหรอ ฮึบ ไม่โดนต้นไม้ครับ โอเค ลูกนี้โดน เดี๋ยวลุ้นกัน ไม่มีเสียงฮะ สวยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะ เราจะจะไป steal Knight นะทุกคน แต่ก่อนอื่น ผมขอเช็คแถวนี้ก่อนนะ อุ้ย บอท โอ้โห โอเค ไนท์ยังไม่โดนเก็บ เอาไงดีวะ เน็ตไล่ไปก่อนทุกคน โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะปา smoke หลอกนะทุกคน แต่ว่าเราจะไปดึงไนท์นะ แต่เราไม่ครับ เราจะอ้อมไปดักที่อื่น นี่ สเต็ป ไอตัวเมื่อกี้มันไปไหนวะทุกคน มันวิ่งอยู่ลานข้างนอกนะ มันจะหน้าป้อมยามปะ เท่านี้แหละ โอเค ทะลุ ทะลุทะลวงครับ โอเค เอ้า อยู่ไหนวะ เปิดประตูอีกเหรอ โอเค แล้วเพื่อนเขาไปไหนวะทุกคน เฮ้ย มีเสียงมาทุกคน โอ้โห มาจริง ตายตายตายเธอ ตายหนึ่งตายหนึ่ง สวยไหน ดึงไหนด่วนๆครับ โอเค ไปแล้วครับ จังหวะนี้ ดึงไหนเข้าเซฟ เฮ้ย มีเสียงมาอีก เอ้า มาจากไหนวะ ปาดเลยละกัน ตาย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 เธอ ตายสองตายสอง เอ้ย ตายสามนี่กับตัวนี้ เธอเดียวตัวเดียว โอ้โห นายติดยุทธ ตัวเลยทุกคน นายยุทธนายยุทธ มีอีกเหรอ อยู่ไหนอะ เอ้ยขึ้นขึ้นบนหัวเป็นบอทนะเธอ ใช่ไหมใช่ขึ้นฝั่งนี้ไหม ขึ้นฝั่งข้างในไหม เออถ้าขึ้นฝั่งข้างในเป็นบอทโอเคโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว สวยโอ้โหตีไหนของจริงของแท้ฮะ มาจากไหนทุกคนตัวเมื่อกี้ เอ้า เอ้าตัวเมื่อกี้มาจากไหนวะ ผมงงเลย อันนี้ไม่มีไนท์ใส่อะทุกคน แต่เกาะมือหนึ่งนะแต่พังยับเยินเลย เอาเก็บมาทำไม จะเอาหูฟัง โอเค เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้มันมาจากไหนวะ ผมสงสัยว่ะกระเป๋าก็ไม่มีทุกคนอยากรู้อุ้ย เอ้า นั่งดักอยู่นี้เหรอ โอ้โห อุ้ย ตกใจหมด นั่งดักอยู่ข้างในทุกคนดีนะผมไม่โดนรูดแต่ก็อย่างว่าทุกคนผมวิ่งเลยมันไปเลย วิ่งผ่านอย่างรวดไวฮะ โอเคถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราเก็บของเลยแล้วกันนะทุกคน กระเป๋าอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราดึงของเข้ามาจัดข้างในดีกว่าวะนี่ไงทุกคนกระเป๋า สวยเลยจังหวะเนี้ย โอ้โหกระเป๋าแน่นเอียด อือหืออีบิมไปทุกคนโอ้โห ไนท์หนึ่งหัวครับกับเซตนะมาดูเซตกันทุกคนที่เรายิงไปนะ ตัวแรกก็จะเป็น เอช โฟร์ ตัวในไฮทุกคน นะที่เกิดหน้าไฮนะแล้วก็วิ่งเข้าไฮอันนี้ก็ตอนที่เราดักตัวท้ายทุกคนใส่ไหนอุ้ยอันนี้ G แล้วก็เซตหกโอ้โห เซตอย่างใหญ่ทุกคน อ่าแล้วเกมนี้เราเกิดหน้าไฮทุกคนโอ้โห จุดเกิดโคตรเป็นใจเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาส่องตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ว่าเขาจะเกิดหรือเปล่า เผื่อได้วัดอะไรอย่างนี้ ไหนเอ้ย ไม่เจอทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดักข้างในไฮกันดีกว่านะ แล้วก็รอฟังเสียงนะทุกคนแล้วเราค่อยออกมาแจมกันนะ โอเคอันนี้ไม่น่าจะมีละ เฮ้ยทุกคน เหมือนจะมีตัวมาแล้วนะนี่ไง คนจริงด้วย เฮ้ยมีโอกาสเป็นไนท์สูงนะเนี่ยวิ่งหน้าไฮอย่างเงี้ย เอาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ออกไปส่องดีไหมวะทุกคน ตอนนี้ก็เหมือนพายุหิมะปะ วิ่งผ่านหน้าไฮไปวะ วิ่งเหยียบหญ้าน่าจะอยู่ตรงหน้ากำแพงเลยนะทุกคน โอกาสเป็นไนท์สูงนะเดี๋ยวเราใส่ไนท์ไปส่องเลยดีกว่าทุกคน คืออาจจะเป็นไนท์อะ เออแล้วตอนนี้เป็นพายุหิมะด้วยผมว่าใช่แน่ๆ แต่ก่อนอื่น ผมยังไม่กล้าวิ่งออกไปนะเฮ้ย บอทโอ้โห ใจหมด ที่ผมว่าผมไปส่องตรงตึก เอ ดีกว่านะทุกคนน่าจะได้อยู่ เหมือนจะไม่มีนะทุกคนแต่ผมเห็นมาแค่ตัวเดียวอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะมีตี้วิ่งตามมาหรอ อุ้ยอุ้ย อ๋อศพบอททุกคน โอเคเดี๋ยวเราลงไปตามเลยดีกว่านะ สีเข็มแดงแล้วก็วิ่งตามไปเลยแล้วกันทิศทางการวิ่งก็น่าจะวิ่งมาฝั่งนี้นะเมื่อกี้ เฮ้ย นั่นอะไรขาวๆเมื่อกี้ ใช่คนหรือเปล่าวะ เฮ้ย คนจริงด้วยเธอไหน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  ตายตายตายพาหัว เฮ้ยระวังนะหลบหลบเดินดีๆเอข้างล่างเนี่ยทางทางที่จะไปเขื่อนเนี่ย สวยนะไปเลย นายนายตายคาหัวเมื่อกี้ เฮ้ย เจอไนท์ปะทะกันทุกคน แต่ว่าผมวิ่งดูเมื่อกี้ไม่เห็นเพื่อนเพิ่มเติมฮะ เดี๋ยวเราจะไปสับไนท์ทุกคน ภารกิจสุดเสี่ยง วิ่งไปเลยแล้วกัน ขอร้องเถอะ อย่าโดน โอเคทุกคน การที่เราข้ามถนนมาได้เท่ากับเรารอดมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ตรงศพ มีไหม ในขณะเดียวกันเพื่อนเขาก็น่าจะวิ่งมาศพเหมือนกันนะทุกคน เราต้องระวังเลยเฮ้ย เธอมีขึ้น เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใต้ต้นไม้เหรอวะ ทำไมต้องวัดนะทุกคน โอเคตายตายข้าหัวข้าหัว ชิบเลยทุกคนเขามีเพื่อนนี่หว่า อันนี้นายอยู่หรือเปล่าเฮ้ยสวยเลยทุกคนมันดึงไปแล้วฮะถอดทันหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่า เขา ดึงไนท์เข้าเซฟหรือยังแล้วต้องค้นกระเป๋าทุกคนแต่เสี่ยงจัดเลยนะตรงนี้โอเคเจอทุกคนเฮ้ยนายนี่นายยุทธอยู่โอ้โหถอดไปแล้วทุกคน โอเคอันนี้นายยุทธนะ งั้นเราใส่ไปเลยแล้วกัน โอเคไปดีกว่าทุกคน ผมว่าจะชิ่งไปเลยนะทุกคนเราไม่อยู่แล้วอุ้ย โอ้โหเพื่อนเจอ โหซวยเลยอยู่บนหินเลยอ่ะ เธอระวังนะเธอแอบไปขโมยเอาไนท์ได้นะ เดี๋ยวศพอุ้ย เธอคนเมื่อกี้ เจอคน อยู่แถวๆศพเลย มันน่าจะกำลังเก็บไนท์เธอยิงฟรีได้นะอุ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเรามันมาส่งก่อนก็ได้เอ้า เฮ้ยตายเธอมันตายมันตาย เธอไปเก็บไนท์ได้นะข้างล่างเนี่ย ไนท์ฟรีไนท์ฟรีเธอ น่าจะไม่มีตัวแล้วแหละ ขอให้มันไม่มีเถอะไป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  สวยดึงไนท์ดึงมือแล้วออกเลยเธอ สับสับสับไนท์มาใส่เลยแล้วก็เอาปืนมาแล้วก็วิ่งออกเลย วิ่งออกวิ่งออกไม่ใช่ทางนี้ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปเลยเธอสวยแฟนผมได้ไนท์ทุกคนโอ้โห อย่างนี้ถือว่าคุ้มเลยนะทุกคน เพราะว่า Knight ผมก็ไม่ได้ตกนะทุกคน โอเค แฟนผมบอกสำเร็จทุกคน แต่เราล้มเหลวฮะ โอ้โห ยิงไปสองตัวครับ ใส่ Knight ทั้งสองตัวเลย แต่ว่าตัวหนึ่งดึงให้เพื่อนทันนะทุกคน จบเลยครับ โอเคครับ เกมนี้ก็ผมมาคนเดียวนะครับผม เพราะว่าแฟนผมเนี่ยไม่ว่างเล่นด้วยแล้วนะทุกคน ก็มีเวลาน้อยนะ ก็เล่นสองเกมก็เหลือๆแล้วทุกคน ได้ทั้งสองเกมนะ เดี๋ยวเราก็เกิดตรงนี้เรามาดักแถวแถวบ้านแถวนี้ก่อนนะทุกคน เผื่อมี Knight เกิดข้างๆเรานะ เดี๋ยวเขาวิ่งมาเช็คเดี๋ยวเราก็จะเห็นคลื่นเขาทุกคน แล้วก็รอยิงจังหวะสวยๆเอานะ เฮ้ย โอ้โห นี่ขนาดค้นเสื้อรอเล่นๆนะทุกคน ยังได้กุญแจหนึ่งแสน ถือว่าเป็นการเปิดเกมที่ดีไหมนี่แบบนี้ ผมจะได้ Knight ปะเนี่ยเกมเนี้ย โอเคทุกคน ตอนนี้หิมะตกนะ เดี๋ยวเราจะใส่ Knight เดินไปเลยแล้วกันนะทุกคน แถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรละ รอมาห้านาทีทุกคน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีขึ้น ไม่มีการปะทะกันใดๆเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปลายเขากระดูกนะทุกคน แล้วก็วิ่งผ่านเขื่อนไปนะ อาจจะเจอก็ได้ แต่ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆมุฟไปแล้วก็ไปแคมป์อยู่ก่อนนะทุกคน และแคมป์เพื่อฟังเสียงนะ ไม่เจออะไรเลยทุกคน เงียบกริบฮะ หรือว่าเขา เอ้ย อ๋อบอท โอ้โห ต้องยิงออกนะทุกคน เดี๋ยวเปิดจุดเรานะ โอเค เฮ้ย ตอนนั้นมีศพครับทุกคน อาจจะเป็นศพบอทที่เขาอาจจะเกิดตรงนี้แล้วก็เคลียร์กันไปนู่นนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปส่องบนเขาเคเบิลคาร์ก่อนนะทุกคน เราจะไม่วิ่งบุ่มบ่ามไปนะ เดี๋ยวโดนดักเอา เฮ้ย เอ้าคนนี่ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย สวยมาด้วยทุกคน เป็นไนท์นะ โอเค โอ้ เป้านิ่งอะทุกคน โอกาสทองจัดเลยเมื่อกี้ แต่ผมคุมปืนไม่ได้ โอ้ โคตรเสียดายเลย โอ้ย นี่แหละทุกคน ข้อเสียของการดักนะ ถ้าเราไม่ค่อยได้ยิงเนี่ย เราก็จะคุมปืนไม่แม่นนะทุกคน แต่ถ้าเรายิงบ่อยๆ มันก็จะคุมได้นะ เดี๋ยวเราหาเหลี่ยมใหม่เล่นแล้วกันนะทุกคน เหลี่ยมเดิมเมื่อกี้มันเล่นไม่ได้แล้วนะ ถ้าเราโผล่ที่เดิมเนี่ย เราจะโดนจับตามองแล้วนะทุกคน ทั้งตีเขานะ โอเค เราต้องไปเหลี่ยมใหม่ละ โอเค ทุกคน ผมอ้อมมาจนจะเข้าเขื่อนเลยนะเนี่ย ยังไม่เจอ เฮ้ย คนหรือบอทวะ ทุกคน เฮ้ย ปะทะกันอยู่นี่หว่า ทุกคน เฮดโฟ กับ เฮดโฟ โอเค ตอนนี้เราต้องไปถอดไนท์ก่อนนะทุกคน เราเสียเปรียบมากนะ เรื่องประชากร เพราะเรามาเดี่ยวนะทุกคน โอเค อุ้ย จบแล้ว บอทเปิดจุดฮะ โอเค เดี๋ยวเราไม่สนใจแล้วกัน เก็บไนท์ก่อนเลย เดี๋ยวลองเข้าไปดักในเขื่อนก่อนนะทุกคน อาจจะมีตี้หนึ่งเนี่ยอยู่ในเขื่อนนะ เพราะเมื่อกี้เขายังวิ่งออกมาจากเขื่อนอยู่เลย ตัวข้างหน้า โอเคยังไม่ขึ้นนะทุกคนมีตัวอยู่ข้างบนนะ ใช่ไหมหรือว่าอยู่ข้างล่างกับเราอะ โอเคไม่เจออยู่ข้างบนนะทุกคนตอนนี้เราเนียนเข้ามาข้างในได้นะทุกคนและเขาเนี่ยก็อยู่บนหัวเรานะ เหมือนจะไม่มีการปะทะกันต่อนะคนไม่แน่ใจว่าบวกกันเสร็จแล้วหรือว่าตี้นั้นน่ะกำลังอ้อมอยู่นะทุกคนเพราะว่าตัวเนี้ยมันปักหลักอยู่เขื่อนอย่างเดียวนะ วิ่งกลับไปกลับมาระหว่างตรงกดนะทุกคนกับอีกห้องนึงนะตรงข้าม แต่เหมือนเขาจะไม่รู้นะทุกคนว่าเราดักอยู่ข้างล่างนี้ แต่รอจังหวะแล้วกันนะ ฉวยโอกาสในจังหวะที่เขาไม่รู้เนี่ยทุกคน ไม้ตายของเราอุ๊ย มาแล้วนี่ว่าตายทุกคนโอ้โห ในคาหัว อุ้ย เขาเซฟเลยครับ ให้ไวครับเผื่อเพื่อนเขามานะ โอเคข้างในมีอะไรหรือเปล่าอุ้ยซ้อนกระเป๋า เช็คข้างในก่อนนะทุกคนเผื่อมีนายติดยศโอ้โหไม่มีว่ะโอ้โหแล้วเป็นเจาะเนื้อทุกคนแม็กร้อย โอเคมี เอ็ม เค โค้งด้วย เกาะห้านะคน เดี๋ยวเราไปวิ่งเช็คข้างบนนะ เผื่อจะมีเพื่อนเขา เราต้องเชิงสักหน่อย โอเคไม่มี แต่มันก็เงียบทุกคนตั้งแต่เห็นตอนแรกก็คือคลื่นเดียวแล้วนะตรงนี้ อุ้ยศพ โดนอะไรอ่ะเอา เอ็ม เค ไม่ใช่ตัวนั้นนี่ หรือว่า หรือว่าไอตัวนั้นอาจจะปิดฉากทุกคนที่สุดท้ายตัวสุดท้ายของตีอะไรอย่างนี้ โอเคเราส่องก่อนนะทุกคนข้างล่างนี้นะอุ้ยนั่นไง ศพอ๋อแสดงว่าไอตัวเนี่ยทุกคนที่เราฆ่าไปเนี่ยเขาชนะตัวข้างล่างนะ โอเค แสดงว่าตรงนั้นน่ะเป็นไนท์แน่ๆทุกคน แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้ไปเก็บมาหรือยังนะ ผมยังไม่แน่ใจทุกคนมีสองศพนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเราเก็บไนท์ก่อนละกันนะทุกคน เพื่อความปลอดภัยฮะ เราไม่รู้ว่าตำแหน่งศัตรูเนี่ยอยู่ไหนบ้างนะทุกคน โอเคนี่ก็ไนท์ทุกคนโดนอะไร เอ็ม เค ฮะ ไม่ใช่ตัว เอช โฟร์ ทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมตัดสินใจเอาไนท์ไปเล่นเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเรามีไนท์สำรองไว้แล้วนะถ้าตกก็ไม่เสียหายอะไรขนาดนั้นอย่างน้อยก็เสียแค่เซตนะทุกคน แต่ว่าถ้าได้เนี่ยมันก็ได้กำไรไปเลยนะ ผมว่ามันน่าจะเหลือแค่ไม่กี่ตัวทุกคนไม่เหลือเต็มตีหรอก ผมก็เลยว่าจะอ้อมเอานะทุกคนเขาอาจจะอยู่แถวๆหลังเนินนี่แหละผมอ้อมขวาไกลนะทุกคนอ้อมมาเขากระดูกเลย ไม่เจอสีขาวๆอะไรเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมว่าผมอ้อมเข้าหลังเขาเลยดีกว่านะ ไปขึ้นเขาเคเบิลคาร์เลยแล้วกันโอ้โหทุกคนขุมทรัพย์ฮะ อุ้ย ศพเกลื่อนเลย ไม่มีสีขาวที่มันกระดิกเลยทุกคน หนึ่งสองสามสี่ สี่ศพ โอ้ยครบตีเลยปะเนี่ย นี่โดนอะไร โอเคน่าจะเป็นนายนะทุกคนไม่ใช่บอท อืม อะไรวะ ใช่ไหมวะ ผมเริ่มหลอนแล้วทุกคน ไม่รู้อะระแวงไว้ก่อนแล้วกัน ดีกว่าตายฟรีฮะ โอเค เดี๋ยวเราเช็คศพ อันนี้โดนรูทไปแล้วอุ้ย อันนี้ปืน โอเค มีปืนติดอยู่ศพหนึ่งนะทุกคน ผมจะยังไม่ฟาร์มละเอียดขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งเช็คศพก่อนแล้วกันนะทุกคน ว่าตัวไหนใส่ไนท์อยู่นะ เพราะว่าตัวข้างบนมันยิงไว้นะทุกคน ตัวนี้เหรอ โอ้โห นี่ไง เฮดโฟ ทุกคน ใช่ไหม อุ้ย ยังยังยัง โอเค ตอนนี้ โอเค เราได้ไนท์เพิ่มมาอีกหัวนะทุกคน ตอนนี้เก็บไนท์ก่อน ตอนนี้โดนอะไร โอเค โดนไฟไปหมดแล้ว โอเค ไนท์ไม่ยุดทุกคน มา เดี๋ยวเราใส่ไนท์ตัวเองเล่นแล้วกันนะ ขี้เกียจถอดแล้วทุกคน มาเดี๋ยวเราวิ่งเช็คอีกสักนิดนึงนะ นี่ไงอีกศพหนึ่งทุกคน อ่า ขอย้ายไนท์ก่อนแล้วกันนะ ใช้หมวกหก โอเค วันนี้ก็แข็งขึ้นหน่อยแล้วกัน ศพนี้เหมือนจะยังไม่ฟาร์ม อุ้ย เฮ้ย ไหนทุกคน อุ้ย เป็นไปได้ไงอะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไนท์ล้นเซฟครับ กระบวนการไนท์ล้นเซฟทุกคน นี่แหละทุกคน การเป็นมือสุดท้ายมันดีอย่างนี้เองนะ เรามารับจบหมดทุกอย่างเลย ไนท์สามหัวทุกคน โอ้โห เรายิงแค่ตัวเดียว อีกสองอันน่ะ อีกสองหัวทุกคน ไนท์ฟรีฮะ แล้วก็ได้เซตด้วย โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มยาวๆเลยแล้วกันนะ ผมว่าไม่น่าจะมีแล้ว ไม่เหลือแล้วทุกคน เอ้ย ขาวๆที่เราเห็นจังหวะนี้มันต้องโผล่มาละ โอเค ไม่โผล่แสดงว่าไม่มีนะคน โอเค เดี๋ยวเราย้ายของไปเขื่อนเลยแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัย เผื่อมีหนูมานะทุกคน เพราะนี่มันหมดสามหมื่นนะ มีได้หมดเลย สี่ล้านเจ็ด โอ้โห หนึ่งคิวทุกคน เสียดายแฟนผมไม่ได้มาด้วยในเกมนี้ โอเคครับ สำหรับการดักไนท์ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ